ร้อยตำรวจเอกธรรมนัส พรหมเผ่า รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เปิดเผยว่า เดือนพฤษภาคม 2564 สำนักงานปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรม หรือสปก.จะร่วมทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ MOU ในการวิจัยและพัฒนาสมุนไพรในเขตปฏิรูปที่ดิน กับศูนย์วิจัยและพัฒนาทางวิทยาศาสตร์ บริษัท Grow to Nature สหรัฐอเมริกา โดย MOU จะร่วมพัฒนาสมุนไพรของเกษตรกรในที่สปก.ระยะเวลา 5 ปี เริ่มตั้งแต่วันที่ 21 เมษายน 2564 สิ้นสุดปี 2569 ภายใต้ MOU นี้ บริษัท Grow to Nature จะมีหน้าที่วิจัยและพัฒนาสมุนไพรไทยให้มีความหลากหลาย และมีคุณภาพมาตรฐาน ทั้งประเภทยา อาหาร อาหารเสริม เวชสำอาง และสินค้าบริการต่างๆ ให้เป็นที่ยอมรับจากทั้งผู้บริโภคในประเทศและต่างประเทศ โดยการร่วมมือกันครั้งนี้จะเป็นการส่งเสริมให้เกษตรกรในพื้นที่สปก.เป็นผู้ประกอบการสมุนไพรที่สามารถบริหารจัดการสมุนไพรตลอดห่วงโซ่อุปทาน เพื่อเชื่อมโยงผู้บริโภคทั้งในและต่างประเทศอย่างมีประสิทธิภาพ บริษัทดังกล่าวทางแม่มดกัญชาเป็นผู้แนะนำ จากนี้จะเป็นการร่วมพัฒนาเกษตรกรในที่ดินของสำนักงานปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมให้มีรายได้เพิ่ม มีความอยู่ดีกินดี ด้วยการปลูกสมุนไพร อาทิ ขมิ้นชัน ไพล ฟ้าทะลายโจร กัญชง กัญชา เป็นต้น โดยแม่มดกัญชาจะรับซื้อทั้งหมด เพื่อพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์ส่งออกไปยังประเทศสหรัฐอเมริกาและอีกหลายประเทศ เป็นการเพิ่มช่องทางการจำหน่ายให้เกษตรกรบนที่ดินสปก.นอกจากนี้ในการร่วมพัฒนาสมุนไพรแม่มดกัญชาจะมีการพัฒนาการปลูก กัญชง กัญชา ที่ในต่างประเทศ ความต้องการมากที่จะใช้ในทางการแพทย์ การร่วมมือครั้งนี้จะเป็นการร่วมวิจัยและพัฒนาบนที่ดินสปก.ซึ่งช่วงนำร่องทางแม่มดกัญชาจะขอนำเข้าเมล็ดพันธุ์ต่างประเทศ ปลูกในแปลงทดลองก่อนเพื่อเป็นการศึกษา
เพื่อเป็นศูนย์เรียนรู้ให้เกษตรกรไทย และยังเป็นแหล่งท่องเที่ยวเพื่อการเรียนรู้สำหรับผู้ที่สนใจในสมุนไพรไทย กัญชง และกัญชาทั่วโลกอีกด้วยค่ะ